สวัสดีค่ะ เงินมานานกี่ปีแล้วคะ
เฉพาะ30 ปี
จะพอ30 ปีแล้วเนาะและที่เป็นก็คือ
อาหารเสริมเลย
มันคันใช่ไหมคะ มันคันใช่ไหมคะ
ก็คัน
โพกค่ะ แล้วเมื่อก่อนนี้นิ้วเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไม่พอ2 เดือนเลยเนี่ยนิ้วเนี่ย
มันเป็นยังไงคะที่มันยึด
แล้วเล็บตัดไม่ได้
อย่างนี้เพราะอะไรคะ ที่มันยึดอย่างนี้เพราะเส้น
เส้น เอ็นมันจะยึด
เอ็นมันจะยึด
มันก็ค่อยเป็น เราไม่รู้ตัวเลยเอ๊ะมาอยู่ถึงอ่าวนิ้วกูไม่เหยียดไม่ออก
วันนี้ก็คือหนูจะมาขอเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ณัฐวีกินพอลิน่าเคดีพร้อมกับไนติก้านะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาติดตามอาการอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะวันนี้วันที่ 23 ธันวาคม วันนี้เรามาติดตามเยี่ยมอาการณทวีปกันนะคะ เรามาดูณทวีปนะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงมั่ง สวัสดีค่ะณทวีปเป็นไงมั่งคะวันนี้
ก็ดีกว่าเก่า
ดีกว่าเก่าดียังไงอะดีกว่าเก่า
ก็เบาปวด
เบาปวด
มันก็ลาบ ไปเยอะเหมือนกันนะ
ยุบไปเยอะ
หนาว
ยุบไปเยอะเลย ยุบไปเยอะเลย
มันก็มีวิ่งไม่ใช่เหรอสายเนี้ยมีวิ่งไหมอะ
มาติดตามเยี่ยมณทวีปคำแหงนะคะ สวัสดีค่ะณทวีป
ครับสวัสดี
ค่ะณทวีปที่ตอนแรกเลยที่เป็น สะเก็ดเงินใช่ไหมคะ เป็นสะเก็ดเงินแล้วก็อะไรอีกคะ SLE เนาะครั้งแรกเลยกินพอลิน่าเคดีกับไนติก้านะคะ
ไหนที่เก้า
ตั้งแต่วันที่2 ธันวานะคะ นับถึงเดือนนี้ก็สักประมาณ3 เดือนได้ไหมคะธันวา
ธันวามกรากุมภามีนา 4 เดือน
มกรากุมภามีนา 4 เดือนนะคะ
4 เดือน
สี่
จากครั้งแรกเลยที่เรา ตัวไม่มีที่ว่างเลยเนี่ยค่ะ ที่ว่ามันเป็น สะเก็ดเงินเท้านี่หนาปึกเลยนะคะ เล็บนี่ยาวนะคะ
เก้า
แต่วันนี้หลังจากที่กินยาเข้าไป4 เดือนนะคะ ดูที่มือนะคะ เล็บที่ยาวมากๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ตัวเนื้อตัวเกลี้ยงเกาสะอาดเกือบจะ 100% แล้วใช่ไหมคะ เนาะ
ใช่
คิดว่าเกือบจะ 100% ไหมคะ
เกือบจะลอยนะ
ค่ะ แล้วก็จากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้เดินได้แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เดินได้
แล้วตอนนี้ก็มั่นใจ 100% ถ้าหนูขอถามความรู้สึกว่าจากวันนั้นกับวันนี้นะคะวีบรู้สึกยังไงคะที่เราดีขึ้นรู้สึกยังไงคะ
บอกให้เราแล้วแหละ ดีใจไหม
เหมือนเกิดใหม่เลยนะ
ดีใจไหม เกิดไหม
เหมือนเกิดใหม่เลย
แย่ก็แย่ทุกทีเลย
ก็หนูขอให้นะทวีปลองเดินให้ดูนิดนึงเนาะ
ตัวนี้ครับ
เอาเดินเลย โอ้ ค่ะเดินกลับมาค่ะ เดินกลับมา เอายิ้มด้วย อย่างนี้ด้วยค่ะ เอา ชู2 นิ้วเลย